สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คืออาหารที่ก่อพยาธินะครับ ถ้ากิน เนื้อวัว ก่อให้เกิดอะไรบ้าง ตั้งแต่ตืดวัวแอนแทรกซ์ นะครับ พวกซัลโมเนลลาอีโคไลเชื้อแบคทีเรียที่ก่อโรค นะครับ พิษสุนัขบ้า เนื้อวัว ก่อโรคอะไรบ้าง นะครับ ถ้าเนื้อหมู ทำให้เกิดตืดหมู แอนแทรกซ์ นะครับ หูดับ อันนี้ เสียชีวิตได้เชื้อเข้าทางบาดแผลอะไรพวกนี้ซัลโมเนลลาอีโคไลอะไรพวกนี้เป็นเชื้อแบคทีเรียรวมถึงพิษสุนัขบ้าได้ นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าติดเชื้อพวกนี้ ก็อันตรายมาก นะครับ ถ้ากินปูล่ะ ทำให้เกิดอะไรบ้างเกิดพยาธิใบไม้ในปอด นะครับกินปลาน้ำจืดเกิดพยาธิใบไม้ในตับพยาธิใบไม้ในลำไส้อะไรพวกนี้ ถ้าปลาแซลมอนหรือหมึกล่ะที่มาจากทะเล ก็เรียกเกิด พยาธิอนิซากิ ตัวกลมๆพบมากในญี่ปุ่นนอร์เวย์ยุโรปออสเตรเลียอะไรพวกนี้ พวกที่กินปลาแซลมอนดิบหรือว่าหมึกดิบอะไรพวกนี้ ญี่ปุ่นพบ ปีหนึ่งร่วมเป็นพันๆคนที่ป่วยเป็นโรคนี้ นะครับแต่บ้านเราไม่เจอ บ้านเราที่ปลาแซลมอน ปลาซาบะอะไรพวกนี้ เวลาเข้ามาบ้านเราก็จะแช่แข็งซะก่อน นะครับพอแช่แข็ง สองสามวันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตายไปซะก่อน นะครับ พอกินปลาแซลมอนก็โอกาสที่จะได้พยาธิตัวนี้น้อยมากๆเพราะฉะนั้นไม่ค่อยแทบไม่เจอในบ้านเรานะครับ พยาธิมันก็มีข้อดีเหมือนกันมันทำให้เราไม่อ้วนเพราะมันไปแย่งอาหารเรา นะครับ ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยแสดงอาการหรอกพยาธิ ยกเว้นพยาธิตัวเตือนวัวอะไรพวกนี้ นะครับ ที่น่ากลัวก็คือ ตายไม่รู้สาเหตุเช่นวัวตายพิษสุนัขบ้าแอนแทรกอะไรพวกนี้ถ้าเรารับประทานเข้าไป จากสัตว์ที่ป่วยเป็นโรคพวกนี้ จะทำให้เราป่วยได้เพราะฉะนั้นต้องระวัง เพราะฉะนั้นสัตว์ ต้องมีที่มาที่ไปด้วย นะครับ ต้องมีการฆ่าอย่างถูกวิธี ถ้าเป็น สัตว์ที่ป่วยแล้วเอามารับประทานนี่ต้องระวังอย่างมากทำให้เราป่วยได้โดยเฉพาะพิษสุนัขบ้าแอนแทรกซ์อะไรพวกนี้ นะครับต้องระวังอย่างมาก ส่วนพยาธิ นะครับ มีการลองเอามะนาว เอาพริก เอาแอลกอฮอล์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ลงไปในพยาธิยังไม่ตายเลย ต้องทิ้งไว้นานสาสองถึงสามชั่วโมงถึงจะตาย เห็นหรือยังพอเราจิ้มมะนาวพริกอะไรพวกนี้ หรือว่าเหล้าอะไรพวกนี้มันไม่ตายหรอก กว่าจะตาย สองสาม ชั่วโมง ซึ่งเรากินเข้าปากไปซะก่อนละนะครับ พยาธิประมาณต้องใช้ความร้อนประมาณ หกสิบ องศาเซลเซียส ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ตัวอ่อนพยาธิถึงจะตายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องให้ความร้อนทำให้สุกดีที่สุดนะครับ เนื้อวัวดิบนะครับ ถ้าเรามาแช่แข็งประมาณลบห้าองศาประมาณ สิบห้า วัน หรือว่าลบสิบองศา เก้า วันในช่องฟรีซอะไรพวกนี้ ตัวอ่อนพยาธิสามารถตายได้ เพราะฉะนั้นก่อนรับประทานเนื้อวัวดิบอะไรควรจะแช่แข็งลบห้าองศา สิบห้า วัน หรือว่าลบสิบองศาประมาณ เก้า วัน ถึงจะฆ่าไอตัวอ่อนพยาธิได้นะครับ แต่ไวรัสแบคทีเรียไม่ตายในอุณหภูมิขนาดนี้นะครับ ต้องใช้ความร้อนปรุงให้สุกจะดีที่สุด เพราะฉะนั้นไม่กินดิบแหละดีที่สุด ปรุงให้สุกไว้ เพราะถ้ากินดิบเมื่อไหร่ก็ควรจะถ่ายพยาธิปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง พบผู้เชี่ยวชาญด้วย เพื่อจะได้ยารักษาโรคได้ถูกตัวถูกเชื้อพยาธินะครับ ตืดหมูต้องกินยาระบายด้วย เพราะฉะนั้นมันมีข้อแม้ด้วยนะครับ เพราะถ้าไม่กินยาระบายเดี๋ยวมันปล้องมันจะแตก แล้วก็ไข่พยาธิมันจะออกมาเป็นตัวอ่อน แล้วก็ไชเข้าไปในลำไส้ แล้วก็เข้าไปในกระแสเลือดได้ ไปสู่สมองสายตาหรือว่ากล้ามเนื้ออะไรทั่วร่างกายได้เลย อันตรายมาก ทำให้เสียชีวิตได้ ถึงว่าต้องกินยาถ่ายพยาธิ ไอ้กินยาระบายด้วย ทีนี้ผักสดนะครับ ในผักสดมีรายงานวิจัย พบว่ามีพยาธิสูงถึง สามสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ มีพยาธิอะไรบ้างล่ะ ที่ต้องระวังก็คือพยาธิปากขอ พยาธิเส้นด้าย พยาธิแส้ม้า พยาธิไส้เดือนอะไรพวกนี้ รวมถึงพยาธิตัวตืดด้วย ต้องระวังอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นการฆ่าพยาธิน้ำส้มสายชู เพราะฉะนั้นการรับประทานผักนี่ต้องเพื่อฆ่าพยาธิต้องใช้น้ำส้มสายชูประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แช่ลงไปประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วเอาเอามาล้างน้ำให้ไหล ไหลผ่านน้ำอีกประมาณ สองสาม นาที ให้น้ำไหลนะครับ ผ่านผักพวกนี้อย่างน้อย สองสาม นาที หรือว่าใช้น้ำยาล้างผัก หรือว่าเบกกิ้งโซดาก็ได้ แช่ลงไป สามสิบ นาทีเช่นกัน แล้วเอามาล้างน้ำไหลอย่างน้อย สองสาม นาทีนะครับ ต่อไป สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ